กินแล้วแล้วก็นอน ทั้งก็กินข้าวแล้วพี่น้อง ลมเย็นเย็น สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า กินข้าวแล้วยังบ่ทันพากันกลับอยู่ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ยังพากันงมปลายายลีพุ่นน่ะ ยายดี ยายมา แม่น้องเมย ซุมเด็กๆน่ะขึ้นแล้ว กินแล้วแล้วก็แยกย้าย ซุมนี่ก็พากันไปงมปลาต่อ ปลายังบ่ทันเบิดอยู่ ปลามันอยู่ในตมมันขึ้นมา มาเบิ่งนี่ อันนี้ เอาไปพากันปิ้งกินว่าซั่น ทั้งปลาค่อปลาอันนั้นเนาะ อันนี้สิเป็นปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาค่อ แล้วก็ปลาตะเพียนก็มีตัวใหญ่อยู่นะ หลายตัวอยู่ ปิ้งกินนำแน่ส่วนหนึ่ง ตัวเล็กมันใหญ่เขาเอาไปปิ้งเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็สิปลาเข็งเนี่ย อันนี้หอยพี่น้อง หอยก็ได้บักหลาย แต่ว่าเขาเจ้าปล่อยนำ เลือกเอาตัวใหญ่ หอยจูบหรือว่าหอยขมบ้านเฮา พากันสูบน้ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดบ่ยายลี ได้บักหลาย มันเบิดหรือยัง ยังบ่ทันเบิด โอ้ย พี่น้อง โคตรโคตรปลาเบิ่งเนี่ย อ้าว คือบ่เลือกบัดนี้ทั้งหมากหอย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ได้บักหลาย ปลาเข็งมันหม่นตม มันนั่งก็ขึ้นมาพากันเก็บอยู่หอยมึงเนี่ย เนี่ย มันอยู่ตามตม ทั้งมันอยู่พุ่นพากันลากสายยาง สิเอาไปล้างใส่ มันบ่ได้มีน้ำล้าง ปลาเข็งปลาค่อมันหม่นตมพี่น้อง พากันลงมาเก็บหลายรอบแล้ว เก็บยามใดก็ได้ยามนั้น ขี้ตมมันหลาย มันหม่นตม เดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นจากตมก็เก็บเอาอีก เดี๋ยวค่ำๆลงมาเก็บอีกได้อีกเด้นี่ เนาะ ปลาธรรมชาติมันหย่นตม พอสูบน้ำมาแล้วปลาก็จักไปไสเบิด เห็นแต่ปลาเข็งกับปลาค่อน้อย ซุมปลาค่อใหญ่ปลาดุกยังบ่ได้จักโต เดี๋ยวผู้ใหญ่ลีนะ ทางนั้น ในสวนฝั่งนั้น ปลาดุกบ่ได้จักโต มันเข้าฮูหรือมันบืนหนี ขี้ตมหลายพี่น้อง ปลาซิวก็ยังหลายอยู่ หลักๆก็มีแต่ปลาเข็งอะหลาย ฟ้าวสูบก่อนอันควายเขาเจ้าสิลงมาแมบน้ำเนาะ อย่ามันเหม็นกุยเหม็นสาบ สูบก็สูบน้ำเข้าสระในอะ สระบัว ลมแฮงแฮงท่านผู้ชม โพดโพ มันบ่เบิดดอก เดี๋ยวค่ำๆลงมางมอีกรอบ มันขึ้นจากตม โพดโพลม บ่แม่นฮูกบบ่นี่แยกๆนี่เหรอ แถวนี้กบมันเข้าฮูพี่น้อง จะมาเลือกปลาออก เบิ่งแน่ปลาเนี่ย มีแต่ปลาพี่น้อง จะเลือกปลาเข็งออกเนาะ เบิ่งนะ ปลา ปลาเข็งพอดีทอดเนาะ ก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่แน่ ปลานาบ่มีหลายสู่ปี ปลาเข็ง บ่มีปีใดแบบบ่หลายเด้ มื้อนั้นไปงมลงมาแต่พุ่นก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ บ่ค่อยอยากปลา เมื่อวานยายรุ่นทอด มีแต่ปลาเข็งปลาธรรมชาติ หอยก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันตัวน้อยก็เอาลงไปปล่อยซะ อีปูก็หลายหลายเลยพี่น้อง ปลาค่อก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ได้ตัวเดียว ได้สองตัว ปลาดุกบ่ได้จักตัว แต่ว่าก็แบ่งกันพี่น้อง เมือแล้วก็แบ่งกัน สี่ห้าครอบครัว ส่วนที่เหลือก็บัดฝนตกใหม่มันก็ขึ้นมาวางไข่เนาะ หลายคือเก่า ปลาธรรมชาติมันบืนมา อันนี้เหลือที่เหลือปิ้งเนาะ ตอนเที่ยงก็พากันปิ้ง กินกับตำบักถั่ว โอเค ลมแฮงแฮงพี่น้อง วันนี้ลม อากาศเย็น เลือกบ่ได้เบิด ปลาเข็งแตกสวดๆ อันนี้ก็หอย ไอ้ย่า ตรงนี้ปลาท่านผู้ชม แต่ว่าปลาซิวก็บ่ได้หลายเด้ พากันหมกกินเบิดแล้ว ปลาซิวหน่อยเดียว ปลา อันนี้หอย ไปเมื่อจะไปแบ่งกัน มาเบิ่งท่านผู้ชม อันนี้หอยเนาะ เนี่ย ปลา อันนี้หอย อันนี้ก็หอยนี่พี่น้อง หอย อันนี้ปลาซิวน้อยเดียวหนึ่งปลาซิว เบิ่งแน่ อันนี้ปลาค่อปลาเข็งเนาะ แตกสวดสวดปลาธรรมชาติพี่น้อง เอาไปปิ้งกินกับตำบักถั่วตำบักหุ่งเนาะ เอาไปทอดแซ่บ นี่ เดี๋ยวสิเอามาแบ่งกันนี่ อันตัวนี้กะ นี่ อันนี้ก็ทั้งปลาค่อ ทั้งปลาเข็ง แล้วก็ปลาตะเพียนเนาะ ได้บักหลายหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะกลับแล้วท่านผู้ชม กินแล้วงมแล้วก็สิกลับ มาแล้วจังสิให้เด็กๆลงมัน มางมใหม่ นี่ เก็บสัมภาระ อย่าลืมดับไฟเด้อ เดี๋ยวไฟไหม้ทุ่งดับแล้วบ่ ไฟลามมันฮอดเถียงกึกได้ลมแบบนี้
เป็นยังดอกเพื่อนยังชุ่ม
ดินยังเปียก
เอาเนี่ย
เครื่องสูบน้ำ กระถางปลา
โอ้ เก่งก็ได้หลาย
อันนี้คือกองเอเลดอยู่หั่นจ้ะ ไปล่างอยู่ไส
ลงมันช้างเมื่อกี้
เอาเมือล้างอยู่เฮือนพุ้นน่ะ
มือโยนลงเอา
อุตส่าห์ตัวนี้เด้ มาจกเอา
ขาเมือน่ะหลายขนาด โอ้ คนลงมา
ตอนลงมาแล้วพากันขนลงมาเทื่อละอย่างสองอย่าง เบิ่งแน่กระปุกปลาแดกเก่าลงมาเป็นปุก ปุกปลาแดกสองปุกพุ่น
เอาก็ได้ก็ได้ มีปลาอยู่นี่
มีปลาซิว
อันนั้นก็ปลาหอยคือกัน
บักหอยสองถัง โพดโพบักหอยสองถังสามถัง
พร้อมกัน พร้อมกันมาหอย คนที่ใส่ถ้วยบ่วงมันบ่มีใส่
เก็บสัมภาระกลับบ้าน หม้อแหกก็บ่ได้ล้างดอก เอาขึ้นไปยายลี สอดๆ แล้วนั่นแหละ มื้อนี้ก็พากันหอบอุปกรณ์สัมภาระมาปิกนิกอยู่กลางทุ่ง
เป๊ะเป๊ะ
ไปขึ้นบัดนี้ เตรียมอยู่ก่อน
มา
มีผู้สิกล้าขี่มันอยู่บ่เนาะ
ไป โอ้ย หมาก็เข้าไปนอนอยู่นี่
ไป ไป บุ้ม
ไฟก็บ่ได้สน
แม่ แม่ แม่
มันค้าง มันติดจักร มันด้านพื้นนั่น โอ้ย เอา <laughs> กินแล้วก็ยากลำบาก เมือแล้วท่านผู้ชม ยังบ่ทันเบิดอยู่ สายสูบน้ำ รถซาเล้งโจรบ่มีหม่องใส่พี่น้อง บ่ได้สะออนหยังพี่น้องจ๋า สะออนดอกผักกะแยง งามคัก หลายเต็มอยู่ เต็มไฮ่นา เนี่ยมีแต่ดอกผักกะแยง
จักถ้วยจักบ่วง
เหี่ยสะอยู่
เหี่ยไปนำทาง
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี